สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยนะคะ การอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเควิน เดอบรอยน์เนี่ยค่ะ
ครับผม หลังจากอยู่รับใช้สโมสรมาเอ่อสิบปีเต็ม ๆ เลยนะครับ
สิบ ปีนี่ถือว่านานมาก ๆ ในวงการฟุตบอลสมัยนี้เลยนะ เออเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการจากลาครั้งนี้มันถึงได้แบบทั้งน่าจดจำแล้วก็สะเทือนใจแฟนบอลขนาดนี้ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นตำนานของเขา
ครับ บรรยากาศวันสุดท้ายที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยเอ่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ซิตี้ชนะบอร์นมัธสามหนึ่งอะนะครับ คือบรรยากาศมันมันไม่เหมือนเกมปกติเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบเงียบ ๆ แต่ก็อบอุ่นมาก
ใช่ครับ เสียงปรบมือนี่ดังตลอดแล้วก็มีป้าย King Kev เต็มไปหมดเลย
ๆ เห็นภาพแฟนบอลบางคนร้องไห้ด้วยนะคะ คือวันนั้นผลการแข่งขันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแล้ว
จริงครับ มันเหมือนทุกคนอยากจะมาซึมซับภาพเขาในสนามครั้งสุดท้ายมากกว่า
ซึ่งตัวตนของเดอบรอยน์ก็น่าสนใจนะคะ คือเขาเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์อะไรหวือหวา
ใช่เลยครับ เป็นคนเงียบๆ แต่ในสนามนี่เอ่อการเล่นของเขามันพูดแทนทุกอย่างแล้ว
เป็นแบบเงียบแต่เฉียบคม ไม่เคยต้องการเป็นจุดสนใจด้วยคำพูดเลย แต่กลับเป็นเหมือนหัวใจในเกมรุกตลอดเวลา
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือความเงียบของเขาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีภาวะผู้นำนะ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือเขาเป็นผู้นำผ่านการเล่นไงครับ การวางบอลแต่ละครั้ง การเคลื่อนที่หาช่องว่าง มันเหมือนการบอกเพื่อนร่วมทีมว่าต้องเล่นยังไง ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา
เหมือนการสร้างมาตรฐานในสนามไปในตัว
ใช่เลยครับ มาตรฐานที่สูงมากด้วยนะ จากคนที่เคยถูกเชลซีมองข้ามไป กลายมาเป็นเอ่อสมองของซิตี้ในยุคที่ประสบความสำเร็จที่สุด
นี่คือการสร้างตำนานด้วยผลงานจริง ๆ นะคะ
ผลงานล้วนๆครับผม
ซึ่งผลงานที่ว่าเนี่ยมันก็จับต้องได้ด้วยถ้วยรางวัลเยอะมากเลยนะคะ ตลอด สิบ ปีนี่คือ
ครับพรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง ลีกคัพอีก ห้า แล้วก็เอ่อแชมเปี้ยนส์ลีกที่รอคอยกันมานาน หนึ่ง สมัย
โห ครบเครื่องเลย แต่หลายคนก็บอกว่าสิ่งที่เขาให้ซิตี้มันมีค่ามากกว่าแค่ถ้วยรางวัลนะ มันคือการวางมาตรฐานหรือระบบความคิดให้ทีม
ใช่ครับคำว่ามาตรฐานของ เดอะบรอยเนอร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องจ่ายบอลแม่นหรือยิงไกลดีนะ
อืม
มันรวมถึงทัศนคติด้วย การวิ่ง การ pressing ความเข้าใจในแท็กติกที่โค้ชต้องการ อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ย เขาเหมือนเป็นตัวแทนโค้ชในสนามเลยนะทำให้ระบบของซิตี้มันไหลลื่นอันตรายตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าระบบความคิดที่เขาฝังไว้ในทีม ซึ่งมันส่งผลต่อความสำเร็จระยะยาว
ถูกต้องครับผม
แล้วผลกระทบที่มันลึกซึ้งขนาดนี้ ก็คงเป็นเหตุผลที่สโมสรตัดสินใจจะสร้างรูปปั้นให้เขาหน้าสนามเอติฮัดเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การให้เกียรติระดับนั้นมันคือการตอกย้ำเลยว่าเขาไม่ใช่แค่นักเตะเก่งคนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
แต่เป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย เป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์สโมสรจริง ๆ รูปปั้นมันจะอยู่ตลอดไป เหมือนอิทธิพลของเขานั่นแหละครับ
มันยิ่งชัดเจนเมื่อฟังคำพูดอำลาของเขาเองนะคะ ที่บอกว่า "It feels strange, but I know it's time. This club gave me everything. I gave everything back."
ครับ มันรู้สึกแปลก ๆ แต่ผมรู้ว่าถึงเวลาแล้ว สโมสรนี้ให้ผมทุกอย่าง และผมก็ให้กลับไปทุกอย่างแล้วเหมือนกัน มันเรียบง่ายมาก แต่กินใจนะ สะท้อนความผูกพันความทุ่มเททั้งหมดจริง
สะท้อนตัวตนเขามาก ๆ เลยค่ะ แล้วการที่สัญญาหมดลงแล้วเขายืนยันว่าจะไม่เล่นให้ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก
ๆ ครับ อันนี้เป็นการแสดงความเคารพต่อซิตี้อย่างสูงเลยนะ
ใช่ค่ะ แม้จะมีข่าวลือกับทีมใน เอ็ม แอล เอส หรืออาจจะนาโปลีก็ตาม แต่ไม่ว่าเขาจะไปไหนต่อ แฟนซิตี้คงรู้สึกเหมือนกันว่า ทีมจะไม่เหมือนเดิม
แน่นอนครับ มันต้องมีช่องว่างที่ใหญ่มากแน่ ๆ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมมาก ๆ อีกอย่างคือ การจากลามันสวยงามนะ
ไม่มีดราม่าเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีเรื่องวุ่นวาย ทิ้งไว้แต่ผลงาน ความทรงจำดีๆ ความภักดีตลอด สิบ ปี
ซึ่งหาได้ยากนะในฟุตบอลยุคนี้
ยากมากครับ แล้วมันก็ยิ่งเสริมภาพความเป็นมืออาชีพ ความเป็นตำนานของเขาให้ชัดขึ้นไปอีก
เหมือนเป็นนิยามของคำว่า พอเพียงแต่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องเรียกร้อง แค่ทำหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุด
ใช่เลยครับ ถ้ามองภาพรวม เดอบรอยน์ไม่ใช่แค่นักบอลที่จ่ายบอลแม่นหรือยิงไกลเก่งนะ
เขาเป็นมากกว่านั้น
ครับ เขาคือความสุขของแฟนบอล คือแรงบันดาลใจให้เห็นว่า ฟุตบอลมันเล่นด้วยสมอง ด้วยความเข้าใจเกมได้ทรงพลังแค่ไหน นึกถึงพวกลูกจ่ายไซด์ก้อยทะลุช่องที่เป็นลายเซ็นของเขาสิครับ
อ๋อ ลูกนั้นเลยค่ะจำได้ติดตา
ลูกนั้นมันไม่ใช่แค่แอสซิสต์ไง มันคือศิลปะ มันคือสิ่งที่ทำให้คนดูแบบ ว้าว เนี่ยแหละครับ ส่วนผสมของความเป็นตำนาน
เขาคือบทสรุปของคำว่าตำนานสำหรับแมนซิตี้อย่างไม่มีข้อโต้แย้งจริง ๆ ค่ะ การเดินทาง สิบ ปีของเขามันก็ทิ้งข้อคิดให้เราเหมือนกันนะ
ครับผม
มีคนเคยบอกว่า นักเตะที่ดีสร้างสกอร์ แต่นักเตะที่ยิ่งใหญ่สร้างประวัติศาสตร์
อืม คมมากครับ
เควิน เดอบรอยน์นี่คือสร้างประวัติศาสตร์ให้ทั้งสโมสรแล้วก็พรีเมียร์ลีกไปแล้วเรียบ